เวลาแล้วนะคะ 20 นาทีผ่านไปนะคะ เราเปิดกล้วยอบออกมาดูกันเลยนะคะ โอ้โห ทุกคน น่ากินมาก น่ากินมากแม่นะคะ น่ากินมากแม่นะคะ แต่ว่าเราขอออกกำลังกายก่อนนะ เราถึงจะกินนะคะ เราออกกำลังกายก่อนนะ เราถึงจะกินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาเข้าไปเหมือนเดิม ร้อนหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย น่ากินมากทุกคน น่ากินมากนะคะ ทุกคน ลองไปทำดูเลยนะคะ ลองไปทำดูเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ พิกัดธัญพืชนะคะ อยู่ในตะกร้าเด้อทุกคน พิกัดธัญพืชของเราอยู่ในตะกร้านะคะ เดี๋ยวเรายกออกมาให้ทุกคนดู เรายกออกมาให้ทุกคนดู นี่สวยๆ เลยค่ะ มาตั้งบนโต๊ะนะคะ คู่กับธัญพืชของเรานี่นะคะทุกคน สนใจธัญพืชอยากไปทำกินเองแบบแม่นะคะทุกคน ไปกดเอาที่ตะกร้าเลยนะคะ แล้วเราจะได้กินธัญพืช กล้วยอบธัญพืชที่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่ทำให้เราอ้วนด้วยนะคะ ทำกินเองอร่อยปลอดภัยที่สุดเลยจ้า ไปหากดเอาเด้อทุกคน กดเอาเด้อ กดเอาเด้อ เอามาใส่ไว้ให้ในตะกร้าเรียบร้อยแล้ว ดู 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 สวยงามมาก สวยงามมากแม่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีสูตรอื่นจะมาบอกเด้อ